วันนี้เราจะพามาดูความเร็วการตัดของเครื่องไดคัทระบบฟีดอัตโนมัติทั้ง 4 รุ่นกันค่ะ เริ่มจากตัวแรก Z3 Motor Step ถัดไป Z3 Servo Motor ต่อไป Q7 หัวเดียว และตัวสุดท้าย Q7 2 หัวค่ะ เรามาเริ่มการตัดกันเลย เสร็จไปแล้ว1เครื่องค่ะ เสร็จตามมากันติดๆเลย เสร็จแล้วเป็นไงกันบ้างคะ เห็นความไวของแต่ละเครื่องเป็นไงกันบ้าง ถ้าลูกค้าสนใจเครื่องไหน ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ